ย่างแล้วแล้วพี่น้องมาเด้ออยากขายอยากขาย ต้องปิดไว้ให้ดีๆแมงวันก็หลาย ไม้ห้าบาท ไม้ห้าบาท ขายยากขายซ่าพี่น้องเอ้ย จักเป็นเอียงทุกมื้อนี่ เศรษฐกิจไม่ดี เงินหมื่นก็บ่ได้นำเขา ห้าบาทห้าบาท <coughs> ต้องปิด เฮ็ดแนวปิดไว้แมงวัน เฮงเฮงเป่งปังปังปังเด้อมื้อนี้ พุ่นน่ะฝนมาอีกแล้ว ดำปึ๊ดมาอีกละพุ่น มันจะได้ขายไหม ฝนมาอีกแล้ว แม่ค้าอยากขาย ต้มน้ำเชื่อมไว้ ต้องปิดส่วนสู่ยาง กันฝุ่นกันแมลง เนี่ยเฮาใส่ ใบตองปิดเอา ลดโลกร้อน ยำส้มตำลาบ พุ่นน่ะส้มตำยำแซ่บเพิ่นไปเฮ็ดป้ายมาให้พ่อใหญ่นี่